แม้ว่าการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งต่อไปนี้ผมขอเรียกสั้นๆว่าการโกงเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปตามยุคตามสมัยนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์บ่งชี้ว่าวงจรการโกงเกิดขึ้นในสังคมไทยมาอย่างยาวนานเมื่อมีคนโกงก็ต้องมีการปราบโกงครับ หลักฐานสำคัญของการต้านโกงมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยคือศิลาจารึกหลักที่1เนื้อหาตอนหนึ่งกล่าวถึงเรื่องราวและธรรมเนียมต่างๆในเมืองสุโขทัยว่ามีการให้สิทธิ์แก่ราษฎรในการร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมต่อพ่อขุนรามคำแหงในเรื่องต่างๆรวมถึงกรณีที่ราษฎรไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกลุ่มข้าราชการด้วย ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาตลอดกว่า 417 ปีมีวัฒนาการปราบโกงทั้งการบัญญัติกฎหมายและการลงโทษที่เด็ดขาดแล้วพิธีกรรมก็ถูกดึงเข้ามามีบทบาทในการต้านโกงด้วยโดยเป็นจุดเริ่มต้นของพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาซึ่งเหมือนเป็นคำสัญญาว่าจะซื่อสัตย์สุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่วิวัฒนาการต้านโกงเดินทางมาถึงยุคแผ่นดินสยามในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เริ่มมีการบัญญัติกฎหมายเพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตของข้าราชการไว้อย่างเป็นระบบการต้านโกงได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องในปีพ.ศ. 2542 มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตยุบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการและจัดตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ขึ้นทำหน้าที่แทนเป็นหน่วยงานหลักในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในประเทศไทยเรื่อยมาถึงปัจจุบันอย่างไรก็ตามการต่อต้านการทุจริตไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐเท่านั้นครับแต่ประชาชนทุกคนมีส่วนในการต่อต้านการทุจริตได้เพื่อสร้างสังคมที่โปร่งใสและเป็นธรรมแก่ทุกคน